สวัสดีครับ ผมนายบุญชูม่วงทอง ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านถ้ำรง หมู่ 3 ตำบลถ้ำรง อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำรง ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงจำนวน 8,000 บาท เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พ.ศ. 2558 และต่อมาได้จัดพิธีเพิ่มเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำรง โดยการแลกเงินต่อยอดเงินศักดิ์สิทธิ์ของกองทุน ได้เงินจำนวนทั้งสิ้น 16,200 บาท มีสมาชิกเข้าร่วมสมัครกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำรงจำนวน 28 ครัวเรือน ปัจจุบันจำนวนเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำรงเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 88,877 บาท มีสมาชิกจำนวน 78 ครัวเรือน คิดเป็น 100% ของครัวเรือนทั้งหมดของหมู่บ้าน ในด้านการบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำรง มีการจัดเวทีประชาคมเพื่อคัดเลือกคณะกรรมการของกองทุนแม่ของแผ่นดิน และมีระเบียบหน้าที่รับผิดชอบโดยออกเป็นระเบียบของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำรงที่ดำเนินการตามขั้นตอนทั้ง 10 ประการของกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีทั้งกฎหลักและกฎรองของชุมชน ด้านการรักษาเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน เริ่มแรกใช้การเพิ่มทุนด้วยวิธีการแลกธนบัตรเพื่อให้สมาชิกนำไปเป็นมิ่งฝันในครัวเรือนทำให้มีเงินเพิ่มมากขึ้น และได้รับเงินจากการบริจาคจากกองทุนสวัสดิการต่างๆในหมู่บ้าน เช่น ผลกำไรจากกองทุนหมู่บ้าน และรับบริจาคเงินงานบุญต่างๆ เช่น งานเทศคถาพันธ์ งานเทศมหาชาติ งานทำบุญกลางบ้าน และงานบุญต่างๆในชุมชนซึ่งเงินบริจาคเหล่านี้ก็นำมาใช้ประโยชน์แก่สมาชิกในเรื่องสวัสดิการด้านต่างๆ ด้านการดำเนินงานด้านยาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำรง มีการอบรมให้ความรู้ด้านการป้องกันและโทษภัยจากยาเสพติดแก่เยาวชนของชุมชน มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ป้องกันยาเสพติด และมีชุดเฝ้าระวังยาเสพติดของหมู่บ้าน มีการจัดเวรยามดูแลชุมชน มีการทำข้อตกลงกับพ่อแม่เยาวชนกลุ่มเสี่ยง มีการช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดแล้ว และส่งเสริมอาชีพให้การต้อนรับและให้โอกาสมีสิทธิ์และโอกาสในสวัสดิการต่างๆจากหมู่บ้าน มีคณะกรรมการรับผิดชอบครัวเรือน และรับรองครัวเรือนที่อยู่ในความรับผิดชอบ และนำมาเข้าที่ประชุมรับรองอีกครั้ง เพื่อประกาศให้ทราบในหมู่บ้าน สร้างฝันกำลังใจให้แก่ผู้ทำดี ด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำรงค์ มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อวางแผนและดำเนินการดังนี้ 1. การมอบธงสัญลักษณ์ 2. การเพิ่มทุนด้านการส่งเสริมอาชีพ 3. การเพิ่มสวัสดิการแก่สมาชิก 4. การดำเนินการให้กองทุนเป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับอำเภอต่อไป 5. การเชื่อมโยงข้อมูลของกองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับเครือข่ายของอำเภอ 6. ส่งเสริมให้เกิดวิทยากรเกี่ยวกับการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้าน 7. การประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายไลน์ชุมชนและสื่อออนไลน์ต่างๆ
กิจกรรมการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน สวัสดิการการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรของสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน และมอบทุนผู้สูงอายุ กิจกรรมป้องกันและค้นหาผู้เสพ เพื่อให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูจิตใจผู้เสพที่กลับตัวให้ได้รับการบำบัดรักษา กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้เห็นโทษภัยจากยาเสพติด กิจกรรมเด็กและเยาวชนแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนเด็กและเยาวชนรณรงค์ประชาสัมพันธ์โทษภัยจากยาเสพติด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนัญญาเทียนชัย ตำแหน่งครูศิลปะ โรงเรียนปริยัติรังสรรค์ จังหวัดเพชรบุรี กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านถ้ำรงค์ เป็นกองทุนที่ดีช่วยส่งเสริมสนับสนุนเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้เท่าทันโทษภัยของยาเสพติด ดิฉันเป็นเยาวชนคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกของกองทุน ที่ได้รับการอบรมส่งเสริมสนับสนุนทั้งองค์ความรู้และทุนการศึกษา จนได้ซึมซับขบวนการของกองทุนแม่ของแผ่นดิน มาปรับใช้ในการครองตนครองคนครองงาน ทั้งในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงานจนประสบความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนในหมู่บ้านต่อไปขอบคุณค่ะ
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำรงค์ ชุมชนร่วมใจขจัดภัยยาเสพติด ขอบคุณครับ